โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ก็ในช่องก็จะมีเว็บให้เพื่อนๆดูมากมายเลยนะครับ ก็มีทั้งเว็บเคลมกับเว็บบอทเลยนะครับ ก็ถ้ามีเว็บบอทผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ก็ถ้าเว็บขุดนะครับ ผมก็ขอขุดถึงยอดถอนเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวผมจะถ้าถอนได้ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆให้นะครับสำหรับเว็บขุด ก็จะมีเว็บเคลมกับเว็บบอทก่อนนะครับ เพราะเว็บเคลมนี่จะถอนเข้าจะแบบเคลมปุ๊บแล้วถอนได้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บเคลมเหรียญ Dogecoin ฟรีนะครับ รับเหรียญ Dogecoin ฟรีนะครับ ก็ถ้าเราเคลมปุ๊บเขาส่งเข้าบัญชีให้เราทุกๆห้านาทีเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะมาแนะนำนี่ข้อดีคือเคลมปุ๊บเข้าปั๊บเลยเราไม่ต้องเสี่ยงนะครับ โอเคก็ไปเอาลิงก์กระเป๋า Dogecoin ในบัญชี Faucet Pay เรามาใส่นะครับ ก็เข้าไปที่คำว่า Deposit ตรงนี้นะครับ ก็ไปหาคำว่า Dogecoin นะครับ นี่นะครับ Dogecoin ก็ Copy ไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็มาวางตรงนี้ นี่นะครับ ใส่ที่อยู่ Dogecoin ของคุณ แต่ผมขอย้ำนะครับว่าถอนเข้าได้แค่ Faucet Pay อย่างเดียวนะครับ ได้แค่ Faucet Pay อย่างเดียว แล้วก็กดวางได้เลยนะครับ พอวางเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ก็เว็บนี้จะมีข้อดีอยู่แค่นี้นะครับ ก็แล้วก็กดที่คำว่า continue ไว้ได้เลยนะครับ หรือดำเนินการต่อตรงนี้นะครับ ก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาบ้างนะครับ เป็นเว็บฟรีนะครับ โอเค พอมีมาประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราแก้แคปชั่นตามนี้นะครับ นี่นะครับ เรียงจากซ้ายไปขวาเลยนะครับ ก็พอเสร็จปุ๊บเราก็กด recaptcha ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็ เอส ซี อาร์ นะครับ เราก็เลื่อนมาหา เอส ซี อาร์ ตรงนี้ อันนี้ก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาบังบ้างนะครับ นี่นะครับ เอส ซี อาร์ แล้วก็ จี โอ ดี นะครับ จี โอ ดี พี ไอ แอล นะครับ นี่นะครับ แล้วอันนี้อันสุดท้าย โอเค ก็ติ๊กอันนี้ไปก่อนโอเค ก็จะติดโฆษณา ถ้าทำในมือถือก็ไม่ค่อยติดนะครับ โฆษณาอย่างนี้ แต่ถ้าทำในคอมก็จะอาจติดหน่อยนะครับ โอเค แล้วก็กดตรวจสอบไปเลยนะครับ โอเค นี่ก็ได้มาแล้วนะครับ อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ซาโตชิ Dogecoin นะครับ ถูกส่งไปยังบัญชี Faucet Pay ของคุณแล้วนะครับ ก็เรากลับไปที่กระเป๋า Faucet Pay ของเรานะครับโอเค นี่ก็เลื่อนลงมาข้างล่างนี่นะครับ รับสิทธิ์ Dogecoin ฟรีนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ อยู่ที่ แปดหมื่นหนึ่งพัน แปดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ซาโตชิ Dogecoin นะครับ ก็การชำระเงินปกตินะครับ ก็เว็บนี้ก็ถอนได้จริงนะครับ ก็มาแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ ถ้าเว็บไหนถอนได้ผมก็จะมาแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ โอเค แล้วก็รีหน้าเว็บไป ก็รอเวลาอีก ห้า นาทีมากดเคลมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูหน้าเว็บก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น faucet ของเรานะครับ โอ้มีเหรียญให้เพื่อนๆเลือกทำมากมายนะครับ ก็มีให้เยอะๆเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูเป็น บี ที ซี บ้างนะครับ บี ที ซี Dogecoin Litecoin Ton Binance Dash Yo แล้วก็ Trx นะครับ แล้วก็ Zcash แล้วก็ Digibyte Ethereum ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีลิงก์กระเป๋า Ethereum ก็มาทำได้นะครับ แล้วก็ Bitcoin Cash แล้วก็ Fiora นะครับ ก็สองกระเป๋านี้นะครับ Ethereum กับ Fiora เราต้องทำใน Market ใน Market ไอ้นี่นะครับ ก็ผมยังไม่ได้ทำนะครับ สองกระเป๋านี้ ผมยังไม่ได้เชื่อมกันเลยนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้ มาดูอันต่อไปรายการ Faucet ก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ พี ที ซี อันนี้ก็จะเป็นดูโฆษณาหรือให้เราลงชื่ออะไรนะครับ ไซส์ พี ที ซี ยอดนิยมนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาดูกันได้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นการขุดบนคลาวด์นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงแท็บ Cloud Mining ก็เพื่อนๆก็ลองมาทำมันดูได้นะครับ นี้ผมก็เข้ามาให้เพื่อนๆดูนี่นะครับ ก็จะมีเป็นหลายเหรียญเลยนะครับ ให้เพื่อนๆขุดได้นะครับ ก็อันนี้จะเป็นเกมคาสิโนนะครับ ตรงนี้ โอเค ให้เราลงชื่อทั้งนั้นนะครับ อันนี้ ก็อย่างกับสมมุติเราจะเคลม Litecoin นะครับ อ่า ผมจะเคลม เคลม Litecoin ผมก็เข้าไปที่ Litecoin ก็เคลม Litecoin ทุกๆได้แปดร้อย รับสูงสุดนะครับ รับสูงสุด แปดร้อย Litecoin ทุกๆ ห้า นาทีนะครับ Litoshi นะครับ ก็ไปเอาลิงก์กระเป๋ามาใส่เหมือนกันนะครับ ก็เข้าไปที่คำว่า Deposit ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเสร็จปุ๊บก็ Copy Litecoin ไปเลยนะครับ แล้วก็มาวางตรงนี้ โอเค พอวางเสร็จแล้วก็กดตรงนี้นะครับ เข้าสู่ระบบ พอเสร็จปุ๊บแล้วกดดำเนินการต่อตรงนี้ได้เลย ก็รอหน้าเขาโหลดสักครู่หนึ่ง โอเคก็มาแล้ว ก็ให้เราแก้ captcha ตามนี้เลยนะครับ I I N H I N H ก็อันนี้ แล้วก็ I C E I C E C L O อันนี้ G U N อันนี้ แล้วกดตรวจสอบได้เลยนะครับ เอ้า ผมลืม reCAPTCHA ตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวกดเข้าไปใหม่นะครับ โอเค มาใหม่เรา reCAPTCHA ก่อนเลยนะครับ กันลืมนะครับ ก็ S U S C N นี่นะครับ S C A P A Y นะครับ P A Y อยู่ไหน อยู่ตรงเอาอยู่ตรงโฆษณาพอดีเลย โอเค พอเสร็จปุ๊บ P A Y V O T นะครับ นี่ อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงกดตรงตรวจสอบตรงนี้ไปได้เลยนะครับ มาดูกันได้เท่าไหร่ โอ้โห ได้เยอะมากเลยนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ไลโตชินะครับ ถูกส่งไปยังบัญชี Faucet Pay ของคุณแล้วนี่นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเข้าหรือยัง โอเค ก็เข้าแล้วนะครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ ไลโตชิก็เข้าแล้วนะครับ เว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ก็เว็บนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ